ถ้าคุณคิดว่าการเคลื่อนย้ายเก้าอี้ขนาดใหญ่หรือว่าโซฟาเนี่ยเป็นเรื่องยากแค่คิดก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมล่ะครับวันนี้คุณต้องเปลี่ยนความคิดนั้นอย่างแน่นอนเพราะว่าเก้าอี้ La-Z-Boy ของเราครับถูกออกแบบมาเฉพาะให้สามารถถอดประกอบได้ง่ายแล้วก็โยกย้ายไปสู่ต่างๆของห้องได้ง่ายมากยิ่งขึ้นไม่ว่าใครก็สามารถทำได้ครับ มาดูวิธีการถอดพนักพิงหลังกันดีกว่านะครับที่บอกว่าง่ายง่ายอย่างไร ขั้นตอนแรกนะครับเราทำการ เปิด แผ่นหนังที่ปิดพนักพิงหลังขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์หนึ่งอย่างคือไขควงแบบปากแบนครับทำการปลดล็อกนะฮะจะมีตัวล็อกอยู่ฝั่งขวาและฝั่งซ้ายดันขึ้นมา ให้อยู่ระนาบกับพื้นนะฮะทั้งสองฝั่งเลย แค่นี้นะครับแล้วเราก็ทำการ โยกซ้ายโยกขวา ค่อยๆโยกนะฮะ แค่นี้เองเรียบร้อยแล้วครับ มาดูวิธีการประกอบกลับเข้าไปนะครับง่ายๆเหมือนเดิมเลยนะครับขั้นตอนแรกเราจะเห็นรางตรงนี้เราเอารางเนี่ยนะฮะ ตั้งให้ตรงกับเหล็กที่ยึดตัวเก้าอี้เอาไว้ หลังจากนั้นครับเราก็ผลักมันลงไป แบบนี้ แล้วก็ทำการล็อกนะครับเราก็ใช้ไขควงอันเดิมเลยแบบปากแบนผลักตัวล็อกลงไปนะฮะ แล้วก็ปิดแผ่นหนัง ด้านหลัง ให้สวยงามแบบนี้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือการเช็คว่าแน่นแล้วหรือยังด้วยการโยกซ้ายขวาเบาๆ แบบนี้คือเรียบร้อยแล้วเท่านี้เองง่ายมากๆครับ สำหรับข้อควรระวังนะครับขณะประกอบพนักพิงก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังเพื่อป้องกันความเสียหายหากรางเสียบไม่ตรงร่องก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับผิวของหนังด้านข้างได้ด้วยครับและหากติดตั้งพนักพิงเข้ากับตัวเบาะนั่งไม่ถูกต้องเช่นเสียบพนักพิงลงไม่สุดรางหรือว่าลืมล็อกพนักพิงรวมถึงเสียบพนักพิงเข้ารางเพียงด้านเดียวเมื่อเราใช้งานไปแล้วเนี่ยโครงพนักพิงอาจขยับตัวแล้วก็ทำให้เกิดเสียงดังได้ เพียงแค่เท่านี้เราก็สามารถเคลื่อนย้ายเก้าอี้ เลซี่บอย ไปยังมุมโปรดภายในบ้านของเราได้ง่ายๆแล้วล่ะครับโดยที่ไม่ต้องกังวลถึงเรื่องของขนาดประตูหรือว่าไม่ต้องเหนื่อยยกแล้วก็ลากเก้าอี้ไปทั้งตัวแล้วก็ทำให้ลดความเสี่ยงในการเกิดรอยบนพื้นบ้านสวยๆของเราแบบนี้ด้วย สำหรับการเลือกเก้าอี้ เลซี่บอย สักตัวหนึ่งนอกจากดีไซน์สิ่งที่มองข้ามไปไม่ได้เลยก็คือเรื่องของความเหมาะสมกับสรีระเพราะว่าการปรับเอนพนักพิงหลังให้เหมาะกับสรีระเนี่ยนะครับก็จะทำให้ผู้ใช้งานได้รับความสบายมากที่สุด ซึ่งก็มีแต่เก้าอี้ปรับเอน เลซี่บอย เท่านั้นแหละครับที่สามารถปรับความหนืดและความลื่นตามความต้องการของผู้ใช้งานได้ครับและขั้นตอนก็ง่ายมากๆขั้นตอนแรกเราก็ดันหลังเก้าอี้ เลซี่บอย ให้พลิกขึ้นแบบนี้ครับแล้วก็มาดูน็อตหางปลาตรงนี้เราทำการหมุนออกเพื่อให้ลื่นขึ้นและหมุนเข้าเพื่อให้หนืดขึ้นทำแบบนี้เท่ากันทั้งสองฝั่ง แล้วก็มาลองดู ว่าเป็นความหนืดหรือว่าความลื่นที่เราพอใจแล้วหรือยังนะครับ สบายแบบนี้เลยนะครับ โดยข้อควรระวังนะครับก็คือการปรับความหนืดของพนักพิงก็ควรจะหมุนน็อตทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาให้เท่าๆกันให้มีความสมดุลกันครับและข้อ2นะครับการที่เราปรับน็อตหางปลาเนี่ยเราต้องปรับทีละครึ่งรอบแล้วก็มาลองดูว่าความหนืดแบบนี้เราพอใจแล้วหรือยังถ้าเกิดยังไม่พอใจก็หมุนอีกทีละครึ่งรอบทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับและห้ามหมุนน็อตจนสุดเกลียวครับเพราะว่าน็อตหางปลาเนี่ยอาจจะหลุดออกจากเกลียวได้แล้วก็สปริงที่ยึดความหนืดเอาไว้อาจจะหลุดหายไปได้เช่นเดียวกัน เก้าอี้ เลซี่บอย นะครับนอกจากจะให้ความสบายในทุกท่าแล้วนะครับเก้าอี้ เลซี่บอย ยังเป็นเก้าอี้เพื่อสุขภาพที่ช่วยรักษาสรีระของเราให้นั่งให้ถูกท่าครับแล้วก็ทำให้ไม่ปวดหลังด้วยนะครับจะลุก หรือว่าจะนั่งก็คล่องตัวมากๆและนี่คือทั้งหมดสำหรับเคล็ดลับดีๆที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้กันครับ